สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นไปแปลไปอีกแล้วนะครับ ก็เพราะว่าผมชอบเล่นเพลงสากลอยู่แล้วนะครับ พอดีได้ยินเพลงนี้นะครับจากเอ่อ Spotify นะครับเป็นเป็นเพลงเก่านานแล้ว แต่ว่าตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยผมก็ชอบมากนะ ผมก็เอ่อก็เลยรื้อฟื้นความจำมาเล่นเพลงนี้กันนะครับ โอเค มาฟังด้วยกันนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านผู้สนับสนุนรายการนะครับ Tah Artis Channel ไม่ใช่นะครับ <laughs> Tah Artis Studio นะครับ ซึ่งเป็นสตูดิโอออกแบบตกแต่งภายใน Renovation เปลี่ยนบ้านเป็นร้านกาแฟ เปลี่ยนโกดังเป็นออฟฟิศ co-space อะไรแจ้งได้หมดนะครับ สามารถทำดีไซน์กันระยะไกลได้นะครับ แบบไม่แบบออนไลน์นะครับ แค่ส่งรูปส่งขนาดส่งอะไรมาสร้างแบบกันนะครับ ในราคาเบื้องต้นนะครับ แล้วถ้า approve แล้วสามารถทำรายละเอียดเพิ่มเติมกันเป็น step ต่อไปได้นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับเราก็มาฟังกันเลยนะครับผม All of me นะครับ ทั้งหมดของฉันนั่นเอง What would I do without your smart mouth? ฉันจะทำยังไงเมื่อไม่มีคนปากดีอยู่ข้างๆนะครับ Your smart mouth ก็คือคนปากเก่ง เธอปากเก่ง เธอที่ปากเก่ง Drawing me in and you kicking me out ปากเก่งในที่นี้ไม่ได้เหมือนไทยที่แบบว่าแปลว่าปากร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ ปากเก่งหมายถึงพูดเก่งพูดจาฉลาดอะไรนะครับ แล้วก็ drawing me in ก็คือดึงฉันเข้ามา แต่ก็เตะฉันออกไปก็คือเหมือนกับว่าทำให้ฉันแบบฟีว่าอารมณ์ปั่นป่วนอะไรนะครับ Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down นะครับทำให้สมองของฉันเนี่ยหมุนทำให้หัวฉันหมุน no kidding ไม่ได้พูดเล่นนะ I can't pin you down ก็คือฉันไม่สามารถที่จะล็อกเธอไว้อะ pin you down ก็คือการ pin you down เนี่ย ถ้าเปรียบเหมือนกับ wrestling เนาะมวยปล้ำเนี่ย pin you down ก็คือคู่ต่อสู้เราโดน pin down แล้วแบบว่าขยับไม่ได้ I can't pin you down คือฉันไม่สามารถที่จะล็อกเธอไว้ได้นะ Pin you down What going on in that beautiful mind? I'm your magical, your mystery ride. ก็คือเกิดอะไรขึ้นกับจิตใจอันสวยงามนั้น ฉันเนี่ยคือ magical ฉันคือความความเป็น magic ของเธอเลยนะ ฉันคือเวทมนต์ของเธอ mystery ride ก็คือเอ่อเอ่อเรียกว่าเอ่อเหมือนรถนะครับ เหมือนขึ้นรถฉันคือรถรถที่มากับความลึกลับมากับแบบว่าเหนือความคาดหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Mystery ride I am and I am so see what hit me but I will be alright นะครับ and I am so dizzy ฉันเนี่ยเป็นเหมือนแบบเปรียบเสมือน magical เปรียบเสมือนรถม้าพิเศษเลยมารับ แต่ฉันก็ยังต้องสับสนอยู่ดีนะครับ Don't know what hit me ไม่รู้โดนอะไรชนเข้าไปจังๆ But I will be alright แต่ว่าฉันน่ะก็จะโอเคแหละ ฉันจะ alright My head underwater but I'm breathing fine หัวฉันเนี่ยมันจมอยู่ใต้น้ำ แต่ว่าฉันเนี่ยหายใจได้ปกตินะ You crazy I am out of my mind my mind อ่าเล่นผิดนะครับอ่าเล่นเล่นใหม่ให้ฟังทีนี้ You crazy I am out of my mind เธอเธออะเธอบ้าเหมือนกันนะ แต่ฉันน่ะเสียเสียสติ ถ้าเธอบ้าฉันก็เสียสตินะ Cause all of me love all of you เพราะทั้งหมดของฉัน รักทั้งหมดของตัวเธอ Love your curve with all your edges รักในส่วนโค้ง รักในส่วนมุมต่างๆของเธอ All your perfect imperfection สิ่งที่ perfect ของเธอและความไม่ perfect ของเธอ Give your all to me I give my all to you อ่าก็คือให้ทั้งหมดของเธอกับฉันมา และฉันก็จะให้ทั้งหมดของฉันแก่เธอไปนะครับ สังเกตดูเวลาร้องเขาจะบอกว่า give your all นะครับ your ก็คือตัว r ของอันที่แล้วก็จะมาเป็นอ่ามาเป็นเหมือนกับติดมาเพื่อที่จะ <coughs> เป็นของคำถัดไปก็คือคำว่า all นะครับ ครับผม I give my all to you You are my you my end and my beginning Even when I'm lose I'm winning เธอคือตอนจบของฉัน แต่ก็เป็นตอนเริ่มของฉันด้วย ถึงแม้ก็ตอนที่ฉันแพ้เนี่ย แต่ฉันก็ชนะไปด้วยในตัวนะครับ Cause I give you all All of me เพราะว่าฉันให้เธอทั้งหมดของฉันนะครับ ที่ฉันมี And you give me all of you oh และเธอก็ได้ให้ทั้งหมดของเธอมากับฉันด้วยนะครับผมขยายเนื้อตอนนี้นะแล้วก็มาท่อน verse ท่อนต่อไปนะครับ How many times do I have to tell you กี่ครั้งกี่หนที่ฉันจะต้องบอกกับเธอว่า When you were crying, you're beautiful too ถึงแม้ว่าเธอตอนที่เธอร้องไห้ เธอก็ยังสวยมากเลย The world is beating you down and around in every mood. The world is beating you down นะครับ The world ก็คือโลกเนี้ยมันทำให้เธอแบบ beating you อะครับทำให้เธอแบบเอ่อพ่ายแพ้ทำทำทำร้ายเธอรังแกเธอเนี่ย แต่ว่า I'm around in every move นะ ฉันอยู่ร่วมกับเธอในในทุกการเคลื่อนไหวเลย Move You're my downfall, you're my muse มาเธอคือความร่วงของฉัน เธอคือเอ่อเสียงดนตรีของฉันนะครับอ่า My worst distraction, my rhythm and blue. My worst distraction ก็คือเป็นความทำให้ฉัน distract distract เนี่ยคือทำให้สูญเสียเป้าหมายมันเป็นเหมือนวอกวอกแวกนะครับเธอทำให้ฉันวอกแวก แต่เธอก็เป็น rhythm and blue ของฉันเหมือนกัน เป็นจังหวะ rhythm and blue เนี่ยเขาหมายถึงเพลงเนาะ เพลง rhythm and blue นี่คือเป็นเพลงที่แบบมีจังหวะ มีการใช้ชีวิตอะเนาะ I can't stop singing, it's ringing in my head for you. ฉันไม่สามารถหยุดร้องได้เลย มันยังก้องอยู่ในหัวของฉันเพื่อให้เธอ แล้วก็กลับมาที่ท่อน pre hook นะครับ My head underwater but I'm breathing fine. หัวฉันเนี่ยเหมือนจมอยู่ใต้น้ำเลยแต่ฉันหายใจได้ เหมือนดำน้ำแต่หายใจได้อะประมาณนั้น You crazy, I am out of my mind. เธอบ้าแต่ฉันน่ะ out of my mind เสียสติไปแล้ว Cause all of me loves all of you เพราะทั้งหมดของฉันรักทั้งหมดของเธอ Love your curve with all your edges รัก curve ส่ โค้งของเธอและส่วนมุมแหลมของเธอ All your perfect imperfections ความ perfect และความไม่ perfect ของเธอ Give your all to me I give my all to you ให้ทั้งหมดอของเธอกับฉัน และฉันจะให้ทั้งหมดของฉันกับเธอ You're my end and my beginning Even when I'm lose I'm winning นะครับ เธอคือตอนจบของฉัน แต่ก็เป็นตอนเริ่มของฉันเหมือนกันแต่ถึงแม้ว่าเป็นตอนที่ฉันแพ้ ฉันก็ยังชนะ เหมือนกับว่าถึงฉันแพ้ฉันก็ยังรู้สึกชนะภาคภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Cause I give you all of me and you give me all of you oh เพราะว่าฉันได้ให้ทั้งหมดของฉัน แก่เธอไปและเธอก็ได้ได้ให้ทั้งหมดของเธอกับฉัน แล้วก็จะมาเป็นท่อน bridge นะครับ Give me all of you Card on the table we both showing hearts ให้ทั้งหมดของเธอมา ไพ่ที่วางอยู่ทั้งหมดบนโต๊ะ เราทั้งคู่ต่างก็โชว์ไพ่หัวใจออกมา Risking it all though it hurts Risking ก็คือเสี่ยงนะครับ risking ถึงแม้ว่ามันจะยากก็ตาม เราต้องเสี่ยง แต่ว่าเราถึงแม้ว่ามันจะยากก็ตามนะครับผม แล้วก็มาที่ท่อนฮุกนะครับ หลังจาก bridge Cause all of me love all ผิด all of you all love love your curves all your edges มันเกินนะครับ All your perfect อ่าความ perfect ทั้งหมดและความไม่ perfect imperfection Give your all to me ให้ทั้งหมดของเธอกับฉัน I give my all to you และฉันจะให้ทั้งหมดของฉันกับเธอ You're my end and my beginning เธอเป็นอวสานและจุดเริ่มต้นของฉัน Even when I lose I'm winning ทำเสียงนุ่มทำไมก็ไม่รู้นะครับ ถึงแม้ว่าฉันจะแพ้ แต่ฉันก็ยังชนะ Cause I give you all of me Oh and you give me all all และเธอให้ทั้งหมดของเธอกับ of you กับฉัน Oh แล้วก็ท่อนจบก็ จะซึ้งหน่อย I give you all of me oh ต้องแปลไหมฮะคงไม่ต้องเนาะ And you give me all of you oh อ่า ขอบคุณมากนะครับที่ฟังมาถึงขั้นนี้ชอบไหมครับผม ถ้าชอบกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็คือ ดี ซี Product นะครับ เป็น Product ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากหมูนะครับ เป็นแคบหมูนะครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับแคบหมูเนี่ยจะเป็นอาหารเหนือเนาะ เป็นที่แบบว่าสืบเนื่องกันมายาวนาน แล้วก็มีที่สืบเนื่องกันมายาวนานจากอเมริกันด้วยนะครับ นั่นก็คือเจอร์กี้นะครับ เจอร์กี้ของเราเนี่ยจะทำจากหมูเนื้อแดงเลยครับ เป็นแผ่น แต่เราจะทำไม่เหมือนที่เมที่อเมริกา ก็คือที่นั่นเนี่ยมันจะเป็นแผ่นหนาเนาะ เรากัดเราจะ chewy เหนียวๆ แต่ของเราเนี่ยจะเป็น crunchy กรอบๆแล้วก็บางๆนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับผม